แบบนี้ปรุงรสครับซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปอีก150กรัมครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้กุ้งสุกเลย ตอนนี้กุ้งเริ่มสุกแล้วนะครับให้เราใส่พริกไทยลงไป บิดใส่ลงไปแบบนี้นะครับ อันนี้ตักพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป400มิลลิลิตร แล้วใส่ซอสหอยนางรมลงไป1ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ให้เราเทไข่ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็หาฝามาปิดนะครับขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนปิดเป็นเวลา8นาทีผ่านไป8นาทีเปิดฝาดูครับ โอ้โหไข่ตุ๋นกระทะแล้วก็ตักเครื่องที่เราผัดไว้เนี่ยใส่ลงไปได้เลย แล้วก็กระเทียมเจียวครับ ต้นหอมผักชีครับ ตัดแบ่งได้เลยนะครับ นี่ครับ น่าทานมากโอ้โห